สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำปลากะพงนะคะ ต้ม เอ่อ เป็นเต้าเจี้ยวกันนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่ปลากะพงนะคะ แล้วก็มี กระเทียมนะคะ คื่นช่ายแล้วก็เต้าเจี้ยวแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวรอรอน้ำนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่ให้น้ำเดือดก่อน ทำอาหารที่เป็นปลาต้องให้น้ำเดือดเดือดหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะคาวได้ ลองเปิดดูนะ โอเค น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะคะ อ่ะ น้ำใกล้จะเดือดแล้วเราใส่กระเทียมไปได้เลยค่ะ กับรากของคื่นช่าย ต่อไปนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เป็นปลากะพงนะคะ ปลากะพงเนี่ยล้างให้สะอาดหน่อยนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ให้ไม่มีเลือดของเขานะคะ แล้วเราค่อยใส่ลงไป อ่ะ เดี๋ยวใส่ปลากะพงเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องในนะคะ นี่เครื่องในของปลากะพงใส่ไปด้วยนะคะ ทานได้ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นหัว อุ้ย นะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่เต้าเจี้ยวไปเลย บีทำบีจะใส่แต่แค่เต้าเจี้ยวนะคะ จะไม่ปรุงอย่างอื่น เพราะว่าเต้าเจี้ยวก็มีความเค็มมีรสชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวรอนะคะ รอให้ให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ชิมกัน ใครชอบรสชาติจัดๆนะคะ ก็ใส่เต้าเจี้ยวไปอีก ใครชอบรสชาติจืดนะคะ ก็ใส่เต้าเจี้ยวน้อยๆ เดี๋ยวเราค่อยชิมกันนะคะ อ่ะ รอ รอให้น้ำเดือดอีกครั้งนึง กดปลาลงไปนะคะ ให้โดนน้ำทั่วๆ เดี๋ยวรอปลาสุกนะคะ ปลากะพงเนี่ยปีไปซื้อมาจากตลาดนะคะ ตัวใหญ่แล้วก็แบ่งนะคะ แล่เนื้อแบ่งไว้ทำอย่างอื่น แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งไว้ต้มวันนี้ ส่วนที่ยังไม่ใช้นะคะ ก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ จะได้อยู่ได้นานๆ น้ำเดือดแล้ว ลองชิมดูนะคะว่าเค็มไหม อ่าบีว่ามันยังจืดไปนะคะสำหรับบี ขอเพิ่มเต้าเจี้ยวอีก แล้วรอเลยค่ะ ตอนนี้รอนะคะ รอ รอให้ปลาสุกดีๆหน่อย ถ้ามีฟองออกมาอย่างนี้นะคะ ตักทิ้งได้เลยค่ะ สำคัญมากนะคะ ตอนล้างปลาต้องล้างให้เขานะคะ หมดเลือดนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นของความคาวนะคะ ของปลานะคะ ล้างให้หมดเลือด น้ำเดือดแล้วค่อยใส่นะคะ ไม่อย่างนั้นปลา ปลาจะมีกลิ่นนะคะ เขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขา โอเค บีทำบีใส่แค่เต้าเจี้ยวนะคะ ส่วนใครอยากจะปรุงอย่างอื่นเพิ่ม ถ้ารู้สึกว่าไม่หวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาล ใครรู้สึกว่าอยากใส่เกลือนะคะ ก็ใส่เกลือได้นะคะ ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ชอบ ชอบกินแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นค่ะ น้ำเดือดนะ มาทำกับเตาแม่เหล็กนะคะ ก็จะควบคุมไฟยากหน่อย โอเค รสชาติได้ที่แล้วนะคะ สำหรับบี เดี๋ยวพอปลานะคะ สุกดีแล้ว เราก็สักไก่ เอ่อ ใส่อันนี้ค่ะ คื่นช่ายนะคะ หลังสุด ร้อยปลาสุกนิดนึง ตักฟองนะคะ มีฟองก็ตักฟองออกมา อ่าลองดูด้านล่างนะคะ ปลาเราสุกหรือยัง ปลาบีค่อนข้างชิ้นใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นบีขอเอ่อต้ม นานๆหน่อยนะคะ กลัวปลาไม่สุก อ่าปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วใส่คื่นช่ายไปค่ะ ปิดหน้าเลย บีชอบนะคะ ผักคื่นช่ายบีทานด้วย ฉะนั้นบีจะใส่เยอะๆ ใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ปลากะพงนะคะ ต้มเต้าเจี้ยว เป็นไงคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆ ใส่แค่เต้าเจี้ยว เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟ